สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมณัฐพงศ์พร้อมจิตจากสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชน ในนามของ Viteetai variety เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสาร เพื่อการพัฒนาตนเองและสังคม วันนี้นะครับเรายังอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรี มาที่มูลนิธิชัยพัฒนานะกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับที่บ้านกระเบื้องตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์พื้นที่ตรงนี้นะครับมีอะไรหลาย ๆ อย่างข้างในเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในเลยครับ ข้างหน้าสองข้างนะท่านผู้ชมจะเห็นข้าวที่สวยงามมากนะครับ ผมไม่รู้นะชีวิตผมผมว่า นาแปลงนี้สองข้างที่เห็นเนี่ย ผมถือว่าเป็นนาที่ที่สวยงามมากนะอยู่สองข้างทางนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคนที่ดูแลตรงเนี้ยจะต้องมีเทคนิคนะครับ เราจะคุยกับอ่าเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลนะครับ แล้วสองฝั่งทางนี้ก็จะมีทุกอย่างนะแล้วตอนนี้คุณพ่อนะครับ คุณพ่อเกษมศักดิ์แสนโภชน์นะครับ และเจ้าของพื้นที่รอเราครับ
อันนี้ประธานค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสวัสดีครับ คุณพ่อ
ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมรออยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่เคารพครับ อ่าผมเกษมศักดิ์แสนโภชน์ครับผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์คนที่ 45 ประธานสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์ครับวันนี้มาเยี่ยมบุคคลสำคัญครับเอาให้ให้ท่านแนะนำตัวเองเอาแล้วตัวเองชื่ออะไร
ค่ะ ดิฉันนางลำพึงอินทร์สำราญเป็นที่ปรึกษาของกลุ่ม อันนี้ลูกชายเป็นประธานค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์อินทร์สำราญครับ
ประธาน
ประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานบ้านกระเบื้องตำบลนาหนองไผ่ครับ
น้าน้องไผ่อ๋อครับ
ครับ
ความเป็นมาของโครงการนี้นะครับ เป็นยังไงโครงการ
นายคุยเลยลูก
อืม
ความเป็นมานะครับ ครั้งแรกก็เราทำเราเป็นศูนย์ข้าวชุมชนเนาะ
จ้ะ
ครับ พอดีทางมูลนิธิชัยพัฒนานี่ เขาต้องการกลุ่มที่ทำเมล็ดพันธุ์พระราชทานนะครับเผื่อไปพระราชทานท่านจะรับซื้อจากกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ไปพระราชทานตรงไหนภัยแล้งภัยน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยไปปรึกษากับศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์
ของสุรินทร์เรา
ใช่ครับศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ก็เลยแนะนำศูนย์ข้าวชุมชนแต่ละชุมชน
อืม ของเราก็หนึ่งชุมชนในนั้น
ให้กับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับสุรินทร์มีอยู่ประมาณแปดกลุ่ม
แต่กลุ่ม
ครับแปดกลุ่มเก้ากลุ่มเนี่ยครับ
แล้วของเรา
เก้ากลุ่มอันนี้เก้ากลุ่ม
เก้าเก้า
ครับ
ให้
กลุ่มกับ
มีเก้ากลุ่มครับใช่
พูดต่อ
บุรีรัมย์หนึ่งกลุ่มเป็นสิบ
ใช่เป็นสิบบุรีรัมย์หนึ่งกลุ่มเป็นสิบครับ
เป็นสิบค่ะ
แล้วในโครงการเราในศูนย์เนี้ยพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ในในกลุ่มกลุ่มเรานี่สองร้อยสี่สิบห้าไร่
สองร้อย สี่สิบห้าไร่
โอ้
ครับยี่สิบห้าราย
ก็ก็ถือยี่
ยี่
สมาชิก
ห้าไร่
ยี่สิบห้าครอบครัวค่ะยี่สิบห้าครอบครัว
ยี่สิบห้ารายครับ
ผลผลิตทั้งหมดนี้ก็คือนำ
ส่งมูลนิธิ
ครับนำส่งส่ง
ส่งมูลนิธิ
มูลนี้ชัย
ใช่ครับ
เป็นเป็นข้าวพันธุ์เนาะเป็น
พัฒนา
ใช่ครับข้าวพันธุ์ครับ
ถือว่า โอ้มาตรฐาน
อย่างปีที่แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ยี่โลละหนึ่งกิโลละยี่สิบเก้าบาท
มาเร็วๆมา
ครับ
อันนี้สามี
อ้าว
ที่เออปีที่แล้ว
ค่ะ
อ้าวเชิญครับ
เท่าไหร่นะ
ปีที่แล้วยี่สิบเก้าบาทครับ
นี่อีกท่านหนึ่ง
เก้าบาท
ครับ
อันนี้คุณพ่อไหมนี่
ต่ำสุดก็ยี่สิบห้าบาท
อันนี้อันนี้เป็นคุณพ่อ
นะคุณพ่อประธานนี้
ปีนี้ยี่สิบเก้าบาท
เป็นที่ปรึกษาค่ะ
ปีนี้ยังยังยังไม่ทราบราคาครับ อยู่ที่ต้องต้องดูที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ตลาดกลางว่าเขาซื้อเท่าไหร่
ตลาดกลาง
แล้วก็แล้วก็บวกแล้วก็บวกอีกเจ็ดบาทครับ
ก่อนไปเนี่ย อนุญาตบอก
พูดง่ายๆคือ
พ่อว่าว่าว่าทำยังไงว่าเรียนที่เลย
พูดง่ายๆคือข้าวธรรมดาเขาเท่าไหร่ก็ตามแต่เมล็ดพันธุ์ที่ตัวนี้เพิ่มอีกเจ็ดบาท
ใช่ครับต้อง ต้องต้องดูศูนย์เมล็ดพันธุ์ว่าอย่างปีที่แล้วศูนย์เมล็ดพันธุ์ประสาทเนาะ
อืม
เขาซื้อข้าวพันธุ์อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
ของเราก็
ทาง
บวกไปอีกเจ็ด
ทางศูนย์มูลที่ชัยพัฒนาเลยว่าไม่อยากให้มีห้าสิบสตางค์แล้ว
อืม
ก็เลยบวกให้เป็นยี่สิบสอง
อืม
ครับ
ยี่สิบสองบวกอีก
แล้วก็เพิ่มอีกเจ็ดบาท
เป็นยี่สิบเก้า
บวกค่าขยันอีกเจ็ดบาทเป็นยี่สิบเก้าใช่ครับ
ยี่สิบเก้าเราค่าขยันเหรอ
ใช่ครับเจ็ดบาท
ค่าขยันเราขยันกว่าคนอื่นเนาะ
ไม่ไม่ก็ก็ใครใครที่ใครที่ขยันก็ได้ทุกคนครับ
อืม
ครับยี่สิบเก้าบาท
อยากเรียนอาจารย์อุ้มว่าเขาทำมาเขาเขาดำมันเขาดำเอานะเขาดำ
เป็นเป็นนาดำ
ปัก
ดำ
ครับเป็นนา
ดำค่ะ
มัน
ดำ
แต่แต่สวยจริงๆเมื่อ
ก็ยากลำบาก
ครับ
กี้ผมบอกอ่าเดินมานะมันผมเนาะพ่อเนาะวันนี้เรามา ผมว่าแปลงเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นแปลงที่สวยที่สุด
ใช่
อันนี้คือปลอดสารเคมีทุกอย่างครับปลอดปุ๋ยเคมีปลอดยาฆ่าหญ้าทุกอย่าง
ตั้งแต่ในวันนี้ ก็ดูแค่ชื่อนะพ่อเนาะ
อ่าไปไปไปดูในมันจะมืดลงนะแรงแรงนี้เราดำมิถุนาเนาะ
ไป อ่ะ นำนำ
ค่ะ
แรงนี้ดำกรกฎาแรง
อันนี้ใช้ปุ๋ย
อันนี้ดำสิบสอง
อันนี้ใช้เป็นปุ๋ยพืชสดเลยค่ะ
ปุ๋ยสด
ถั่ว
อ่า
อันนี้คือคือไถเสร็จ
พาเป็นถั่วพา
วันแม่
ไถเสร็จเอ้ยเกี่ยวเสร็จเราก็
แรงแรงเออ
ลงถั่วพา
ใช่ครับบานบานบานปุ๋ยพืชสดครับ
อ๋อ ถั่วพาเป็นปุ๋ยพืชสด
ครับ
ใช่
พอได้ระยะก็ไถกลบ
ตัวผาก็ได้ปอเทืองก็ได้ใช่ครับ
ใช่
แล้วฝั่งนู้นมันคือนะปุ๋ยอะไรนะฝั่งนั้น หรือปุ๋ยพืชสดเหมือนกัน
อันนี้อันนี้
ส่วนมากก็ปุ๋ยหวานปุ๋ยพืชสดทั้งหมดครับ
อันนี้เราดำสิบสองสิงหาเปรียบเทียบกันดู
ปลูกวันดำวัน
ดำมันแม่
แม่
ครับ
ค่ะ
เกี่ยววันพ่อ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงครับ
คงไม่เกี่ยววันพ่อไม่ถึง
ไม่ถึง ไม่น่าจะถึงครับ
ไม่น่าถึงค่ะ
ถ้าวันพ่อเนี่ยไม่ถึง
โอ้ท่าน
อุ้ยน่าสิโทรบอกหนูลงนาเนี่ย
ไม่ไม่ได้ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นเนาะก็ไม่ได้กินข้าวเย็นกันนี่
ช่วงคุณพ่อ
อาจารย์อาจารย์ผลนี่เลี้ยงข้าวเที่ยงนี่กินกับหลามปลาไหลนี่คนคนคนชุมพลบุรีนี่คน
ตี ปลาไหล เออ ไปหาใส่ไปหาใส่เด็กเอียนตอนนี้
ค่ะ ก็หานำธรรมชาตินี่ล่ะค่ะใส่รำใส่หยังมาเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในบ่อค่ะ
บอก อืม
เอามาใส่ในบ่อเลี้ยง
กินข้าวเหนียวกับ
มานอนเองครับ
โอ
ตำส้ม
แต่วันนี้กินเหรอ
้ย
คักไปยังอิ่ม
ไม่ครับ มันมาเฉพาะตอนเย็นครับ
กลุ่มมะลิบริษัทข้าวพระราช
ครับ
อยู่ในศูนย์
ครับเที่ยง
อันนี้อันนี้เป็นเป็นศาลาพระราชทานนะคะ
พระราชทาน
นกกระยาง
ศาลา
ศาลาพระราชทาน
ขาวเต็มเลยเป็นพันเลยครับ
พระราชทานทานมา แค่เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยบาท แต่ตัวเองสร้างหมดหลายแสนอยู่นี่
ศาลาพระราชทาน
นี่ศาลา
ใช่ค่ะ
ศาลารับเสด็จ
ค่ะศาลารับเสด็จ
ศาลาพระทาน อ๋อ รับเสด็จที่นี่เลย
เสเสด็จสามครั้งเสวยสองครั้ง
ท่านมาเสวยสองครั้งสองครั้งนะครับท่าน
โอ้โฮ ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
มันไม่ธรรมดาเลยธรรมดา
แม่ธรรมดานี่แม่กล้วยไง
ล่าสุดก็
โอ้สมเด็จพระเทพเสด็จนี่
จ้าสามครั้งแล้ว
โคตรมีบุญ
เป็นสิริมงคลมากเลย โอ้โห อ๋อท่าน
ไป เลย
ครับตรงนี้ครับท่านนั่งท่านก็มาก็มีห้องโถงส่วนตัวครับสร้างไว้ประจำ
ท่านมาในส่วนมากท่านมา
ส่วนตัวเลยค่ะ
ส่วนส่วนพระองค์
พระองค์
ส่วนพระองค์เลยค่ะ
ครับใช่ครับ
อ๋อท่านมาส่วนพระองค์ที่ที่พ่อว่า
ยางครับยางครับปีที่แล้วท่านก็นั่งเสวยตรงนี้ครับเนี่ยกรอบ
ใช่
นะ
สี่เหลี่ยมเนี่ยครับตรงนี้
โอ ไม่แล้วเวลาท่านมาท่านแวะตรงอื่นด้วยไหมพ่อหรือ
ก็เดิน ถ้ามาสวนมันก็จะเป็นเดินเดิน
ไม่นะ
มันมีหมูของท่านอยู่นะ
รอบ ครับ
อ๋อ
มีหมูเลี้ยง
มีหมู
และมีผู้กอง
หมู
ไอ้ที่พ่อไปวันนั้นนั่นคือที่โน่นเนาะที่เราไปที่อะไรนะแถวจอมพระอะ
เงือก
จอมพระกันจะลงบอก
ไอ้เมืองลิงอ่ะ ใช่ไหมแถวกันโจง
ครับใช่ใช่
จ้ะ
ทีนึงคุณพ่อพาไปแล้วก็
ตอนนี้ตอนนี้มีเก้าศูนย์
อำเภอเมืองบ้านทอง
อืม
อันนั้นบ้านทองก็กลุ่มของ
บ้านทอง
แต่ดูนี้มัน
สุรินทร์เหมือนกัน บ้านกระโจงบ้านทอง
ดูดูตรงนี้มันดูโล่งดีเนาะมันถึงแล้วแบบเป็น
ครับ
อันนี้
สวนพระองค์
ห้องน้ำส่วนพระองค์ทำไปหมดเก้าหมื่นกว่า ทางมูลนิธิมาสร้างเอง
เอ๊ะ
ห้องสูง
อ๋อห้องสงฆ์นี่อยู่นี่
จ้ะเพราะว่าพื้นที่เรามันแคบเอาเอารถห้องน้ำเข้ามาไม่ได้ไง
โอ้ท่านมาท่านก็อยู่นี่อะนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้รูปรูปครอบครัวปีปี
อันนี้ปีแรกท่านเสด็จปีแรกครับ
อันนี้รูป
เซอร์ไพรส์นาทีสุดท้าย
ไม่
ตอน
เซอร์ไพรส์
บอกไม่
ท่านจะเสด็จ
นาที
ไม่บอกให้รู้ล่วง
กลับ
สุดท้าย
หน้าเลย
ไม่บอกล่วงหน้าอะไรสักอย่าง บอกบอกว่าแต่ทำแค่ให้หน่อยพี่ลำพึง ท่านจะดูข้าวอินทรีย์ แล้วเอาชาวบ้านขึ้นขยมให้หน่อยสักสามสิบลายเสวยเสร็จบอกพวกเรา
โอเค
ถ่ายรูปกับพระองค์ได้ นาทีสุดท้ายเลย
ครอบครัว
คนมีบุญจริง
นี่เสด็จสามครั้งทดสอบ
เรา แต่ที่นาตอนนี้มันที่เราใช่ไหม
เจ้าของพื้นที่สามครั้งเลย
กับที่เราหมดเลยครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ที่เราส่วนตัว
ก่อนก่อนพอคุณยิงจะมาจับ
เราส่วนตัวใช่ไหม
ใช่
จับผมนี่มาจับผมผมมาอยู่แป้งนี่
แล้วทำไมท่านเลือก
มาค่ะมามาค่ะ
ปีหาหานี่ผมเริ่มมาอยู่แป้งนี่
พัฒนาที่ดิน
พอปีหาหกปุ๊บทางมูลนิธิมาหาอันเกษตรกรให้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ให้
ก็ครั้งแรกนี่ผมเป็นศูนย์เรียนรู้ไงครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ของจังหวัดอันนี้ก็เป็น
อ๋อ
ทางศูนย์วิจัย
ศูนย์ของจังหวัด
เชิญค่ะ
ข้าวก็บอ
คือศูนย์ส
เชิญ
กว่ามี
ปกนะครับของ
ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปไม่ได้เดี๋ยวมันจะข้ามเชิญค่ะ
ของเกษตรและสหกรณ์อ่ะหนึ่งอำเภอจะมีหนึ่งศูนย์อ่ะ
เชิญค่ะ
ก็มีคณะเกษตรกรมาดูงานตลอดนะครับ ก็เลยท่านก็มาเลือก
พอพอถึงวันหนึ่งเขาเลือกเขาก็เลยเลือกเรา
ครับ ใช่ครับ
ๆอ๋อเดี๋ยวนี้ให้ให้น้องได้
อันนี้ก็ได้รับรางวัล
ต้องได้
ไร่นาสวนผสมระดับประเทศปีปีห้าเจ็ด
ทำปลาไหลก็ต้องได้หมด
ปีห้าเจ็ดแต่ไปรับปีห้าแปด
ก็ไปรับอยู่สนามหลวงครับ
อืมไม่ใช่ธรรมดา
อันนี้เราอยากกินผักอะไรแล้วก็หวานทิ้งลงไปเลย
อันนี้เป็นเพิ่นเสด็จสุรินทร์ไปไว้
เอ๊ะ
ขนาดหินยังเกิดเลยนะ
อ๋อ
เนาะ
ผัก
อ๋ออันนี้คืออะไรเนี่ย
อยากกินผักอะไรก็หว่านลงไปเลย
ตาหวานลงไปเลย
เอ๊ะ
อยากกินผักอะไรก็หว่านลงไปเลย
น่าจะเป็นท่านว่าเนี่ยเสด็จสุรินทร์
อะไรอะไร
ค่ะ
อันนี้ผักชีผักชีลาวเนาะชีลาวก็อีตูหวานห้าวไหม
เอาแล้วทำไมว่าบอกว่าไอ้บานลงไปเลย
หวานลงไปเลยมันเกิดเมื่อเลย
แต่ก่อนมันเป็น
นี่เลี้ยงกบธรรมชาติ
กอไผ่
อันนี้ก็ไผ่หมดเลย
เอ้า
ผมอะไรเรื่องแล้วครับสมุน
ค่ะแต่ว่ามันลมมันแรงเขาก็เลยตัดออก
คนบ่เลี้ยงหรอบ่หมูยังอยู่บ่หมู
หมูอยู่หมดอุ้ย
อยู่ครับอยู่
อ๋อ
คำเลยที่
หมูเป็น
นี่
ไปอยู่
หมูดำเชียงใหม่ครับ
บอกว่าได้เรียกเอาปลาไหลมาเรียกว่าค่ะเดี๋ยว
ไฟไฟติดบ่
เอาแล้วตรง
หนูสอนให้
ไฟยังแก่
นี้อ่ะ
โอ้
แต่ก่อนผมก็เลี้ยงกันผมเลี้ยงน้ำ
เอ๊ะ
เออ
ผ้าใบปลาไหลแต่ละ
เป็นวะ
ตรงนี้ที่ประทับท่านเหรอ
แก่ครับ
ไม่ อันนี้เรือนหอหนู
แต่ก่อนนอนกระท่อมครับเพิ่งเฮ็ดปีนี้
ผมบอกว่าที่ประทับท่านเหรอเนี่ย
นอนกระท่อมน้อยๆอันนี้เรือนหอสร้างให้ตัวเองเจ็ดแสนนั่นนี่ไม่ได้ไม่ได้กู้นะนี่
ว่าไงไอ้ไอ้ไอ้ บ่ ว่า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 ให้ฟังในเฮ็ดจังไดก็ไปมักกันให้เป็นจังได
โอ้บอแมนพระเอกในใจเลยคนนี้
พ่อเนี่ย ลึกนะเนี่ย
บ่
คนแก่จับคุมถุงชนเลยค่ะ
โอ
โอ้แต่ก็แหม
้
มันก็เลยได้ดีจ้ะแต่กูมือหาเพิ่นมาได้หาเพิ่นมาได้
ไป
น้องเฟนทำได้เลยพวกคุณพ่อ
มามาลงครัวมาเดี๋ยวมาลงครัวมา
อุ้มหลานอยู่นะก็ไปบ่ไปของหมูเนี่ยเนาะ
เออไปของหมูไปมันจะมืดกันพอได้อยู่
ไปของหมูไปของลงครัว
นี่ในย่างมาตะพี่ก็ได้เนาะย่างนี่ก็ได้
เอาเขาบอกไปเดี๋ยวพอหลานอยู่คนเดียวไปพี่
เออเอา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 ให้
พี่จ๋าเดี๋ยวเขาคอยมาลงครัวมาดื่มน้ำกันไปของหมูกันไม่ติดคำ
ให้พ่อใหญ่สิทธิ์พาไป
พูดทำไมที่ลึกลับซับซ้อนอีก
โอ้ติดทกสเจ็ดแสนไม่มี
เอออันนี้ที่เลี้ยงอะไรคะ
แต่ก่อนผมเลี้ยงกบครับเพิ่งปีนี้แหละไม่ได้เลี้ยง
อ๋อ เป็นอย่างไม่ได้เรื่อง
คือว่ามีสมาชิกคนหนึ่งเขาเลี้ยงเลยปล่อยให้เขาเลี้ยงสมาชิก
อ๋อบ่ได้บ่ได้
อ๋อ
จะเลี้ยงกบ
บ่ได้ญาติกัน
เฉพาะลูกกบปีหน้าก็จะมีลูกกบพระราชทานครับ
สะพานมีทุกห้าร้อยเมตรครับ
อ๋อลูกกับพระราชทานบ่ได้ญาติบ่ได้ญาติกัน
ไปข้างหน้าก็จะมี
ตอนนี้ผมเลี้ยงหมูพระราชทานแล้วก็ให้ลูกน้องเลี้ยง
เออเออเอามา
ใช่ครับเพราะว่าเขา
กบแล้วผมเลยง่าย
มามาดูหมูพระราชทานมันสิมืดก่อน
ทำทำทางใหม่ทั้งสองทางมัน มันต้องเข้าฝั่งนี้
โอ้
ครับใช่ครับใช่ครับ
พูดที่กว้างนะนี่
ใช่ครับ นอกจากจะวนครับ
สวยสวย
มันจะมีทางวนอยู่ครับที่ที่ไม่ใช่สะพานนะ
ไม่ผมมาขอข้อมูลผมจะโทรมา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
การหาข้อมูล
แต่สะพานมันจะมีทุกห้าร้อยเมตรนะครับ โอ้โห
กินเดือนโห
คุณไปออกเสียงไหมไปออกเสียงกับจอไหม
ว่าคุณหญิงเองครับ
ออกอยู่ค่ะ
นกนอนเต็มนี่แหละครับนอนได้นก
ท่านมา
อะไรเต็มนะ
สองครั้งก็เดินรอบชมทั้งสองครั้งครับ
อันนี้ปล่อยปลาไหมคะปลา
ปล่อยปลาครับปลาธรรมชาติปลานิลปลาตะเพียนผสมกันอย่างนี้ครับผสมผสานกัน
อืม เอาแล้วลึกเท่าไหร่คะ
สี่เมตรครับ
โอ้ น้ำไม่มีหมดเลยสิ
ไม่มีครับ เพราะว่าผมเจาะบาดาลแล้วก็มีพลังงานแสงอาทิตย์
เติมตลอด
ทุกครับใช่ครับ
โอ้ยเสียงนกเสียงกา คุณผู้ชมคะเสียดายที่เรามา
เขาเปิดเปิดเปิดไฟไปด้วยเหรอ
ค่ำไปนิดหนึ่งนะคะทำให้บรรยากาศที่จะได้อวดสวยๆนะคะ ตอนนี้แสงเริ่มมืด
อ่าเห็น
นี่คือการทำงานของทีมงานชราชนของเรานะคะ
แบบแบบนี้ก็ดีนะครับ มันไม่ต้องเห็นรอยย่นรอยเหี่ยวดีได้ชัด
อันนี้เรามากันที่คอกหมู
ของไทยพัฒนาของ
เป็น หมูพระราชทานนะคะ ซึ่งเพาะเลี้ยงอ่าเพาะพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายใช่ไหมคะ
ครับ
แจกจ่ายให้กับราษฎร
ทางได้เป็นพระราชทานในกลุ่ม
ทั้งน้ำทั้งน้ำหนักทั้งอาหาร
แล้วก็เอาไปจังหวัดบางหันเอาไปจังหวัดน่านแปดโตครับ
อืม
ไปให้พวกปีตองเหลืองเนี่ยนายมันบอก
อ๋อ ผีตองเหลืองที่พูดถึงก็คือ
ครับใส่แกบครับ
แล้วที่มันไม่เอาออกเลย
กลุ่มคนมาลาบรีหรือมนุษตรีนะคะ
เอาออกปีหนึ่งเอาออกปีหนึ่งครับ
เฮ้
ปีหนึ่งเอาออกปีหนึ่งครับ
เอาให้มันอยู่อย่างนี้ไหม
ครับ
มันชอบอย่างนี้ใช่ไหม
เอาแกบใส่ครับ
ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ
เอาแกบใส่ครับ
เออทำไมไม่
อ๋อ
เลยเขตคนหายมาก
โอ้ตัวใหญ่จังเลย อันนี้พันธุ์อะไรคะ
ไม่ได้เวลาท่านเสด็จท่านเดิน
เดินมานี่สองปีครับ
เดินรอบครับ
มามารอบนี่สองปีครับ
อ๋อท่านก็มาเดินดูเนี่ย
ปีที่สามก็คือว่าไปของงัวผม
คุณพ่อตัวเขาใหญ่มากเลย
มาอยู่นานไหมกี่ชั่วโมง
โอ้มาอยู่นี่นานครับ
โอ้
มาอยู่นี่กันมาอยู่นี่เป็นเป็นสวนพระองค์เลย
มีปกติมีตรงนี้แหละครับนานครับ
ปีที่แล้วนี่กลับเกือบสองทุ่มเนาะ
มาบ่ายสามกลับเกือบสองทุ่ม
โอ้โหแสดงว่าพระองค์ประทับอยู่นี่นานเลยเนาะ
ปีที่แล้วน่ะ ครับ
ครับ
ก็
เสวย
เขาเรียกว่าพระราชดำเนินมาหมดใช่ไหมแถวนี้
ครับ ผมก็ถวายรายงาน แต่แต่ปีบางหนึ่งแหละเพิ่นเสยไปผมกับลูกชายให้ผมนั่งนั่งรวมโต๊ะเสวยกับเพิ่น
เซอร์ไพรส์ไม่บอกก่อน โอ้
ทำไม
เจ้าว่าสั้นบ่กินเข่าวถือว่าล่ะ
ครับก็เคยกินครับคนใหญ่ครับคุณพ่อเคยไปกินกับคนใหญ่ๆอะไรครับก็บ่บ่บ่ตื่นเต้นปานใดเนาะก็ธรรมดาแหละก็ฟังแต่เพิ่นเว้าแต่กินข้าวแค่ คนละจาน16คนน่ะกินคนละจาน
เอาเลยว่า
อิ่มหมดทุกคนเลย
ได้ร่วมโต๊ะเสวยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
แต่เบื้องนี้มันสุดยาวมันสุดอธิบายเอ้า
เอาสักหน่อยปิด
หรือประธานที่อธิบายก็แล้วแต่
ไอ้คุณพ่ออะไรครับ คุณพ่อสารเหลืองหมู
อันนี้พอพันธุ์ดำเชียงใหม่ครับ สายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่น
ดำเชียงใหม่
ครับครับเป็นดำเชียงใหม่ เนื้อมันนี่เป็นเนื้อแดงคือเนื้องัวเลยครับ
มีชื่อมีชื่อบ่
บ่
หนังมันนี่หนังต้นหนังตัวนั้นนะมันจะเป็นหนังคือหมูป่ามันจะมีมีขนดำๆเนาะเป็นจุดเป็นจุดหนังมันนะครับ
แต่มันน่ากลัวนะเนี่ย
แต่เนื้อดีเนื้อดีครับมันมันไม่ดุร้ายนะครับ
พอพัน ดรโอพิชาว่าไง
ไม่ร้ายครับไม่ร้าย
มีพอพัน
อันนี้แหละคนคนกำลังขยายขยายในกลุ่มที่เฮ็ดนาให้เพิ่นน่ะ
อิจฉาก็ได้แต่อิจฉาแหละพ่อเอ้ย
อันนี้ ลูกรุ่นต่อไปจะไปที่อำเภอสีขอครับ
อ๋อ ไปให้ใคร
สิบตัวไปที่กลุ่มข้าวเหมือนกันครับ กลุ่มของมูลที่นี่เลย
นึกถึงที่กัน
เฮ้ยเอาสีขอของใคร
ตำบลละแงงครับ กลุ่มของกำนันวิเชียรนะครับ
อ๋อของ อาวิเชียนอะไรที่
ครับครับ
อ่าเห็น
อีกสิบตัวที่จะไปครับ
ที่คุณพ่อพาไปตรงนั้นคือไก่พระราชทานเนาะ
มีสมาชิกเท่าไหร่นะเมื่อกี้สมาชิกประมาณยี่สิบห้ารายนะ
ยี่สิบห้าลายครับ ครับสองร้อยสี่สิบห้าไร่แล้วนี่
ไอ้ ยางไปเบิ้งมองไอ้คอกง่วนนี่มันสิมีไฟบ่
นี่ครับไป
ของงอมีไฟครับ
อ่ะไปบ่
ครับหมูดำเชียงใหม่
หมูป่า
ครับ
อ่ะมัน
ลายลายอ่ะ
บางตัวก็ออกดำบางตัวก็ออกลายเนาะ
ก็ ออกแบบว่าต้อง
มันจะคือพอคือแม่แม่มันไล่อะครับ
ต้องสร้าง ต้องปลูกตาม
แบบนี้อยู่เวียดนามเดินเพ่นพ่านเลย
หมูปลามันจะไล่เด้
เสนอไป
แต่
อืม
ทาง
ไอ้หมู
ไล่ใหญ่ไปมันก็เศร้าไล่มันก็เป็นดำครับ
ได้ ใช่ครับ
แต่น้อยๆมันก็จะไล่
หมู
มาว่าจะ
หมูดำนี่เป็นหมูของ
ลำพึงแต่ก่อนที่ที่แม่ครับ
ของโลกของมันบอก
ศูนย์นี่เป็นที่แม่คุณลำพึง
บอกกับหมูดำเชียงใหม่นี่ปศุสัตว์ทางนั้นถวายพระเทพ
อ๋อโลกของเชียงใหม่
สปก
นะครับมาแต่
แต่ว่าเอามาไว้นี่ให้มันเลี้ยง
ครับผมเลยเอาหมูดำมาผสม
มันกินนม
แต่ก่อนผมเลี้ยงหมูป่าเด้
เอาออกห้ามก็เลย
แต่ก่อนพอดีคนเอาหมูนี่มาให้ผมก็เอาหมูนี่ออก
พอขุด ก็เลย
เหลือแม่เดียว
พืชตรงนี้เป็นต้นแบบทำพืชสามสี่เดือนเริ่มปลูกเลยปลูกพืชก็ได้โครงการมาอีกให้ชุมชนอีกสาม
อ่าท่านผู้ชมครับเราเดินทางมานะครับ เราดูพื้นที่มาตลอดเห็นความสวยงามตลอดนี่ก็คือเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับว่าที่อำเภอชุมพลบุรีเราก็ยังมีโครงการมีพื้นที่สำหรับรองรับโครงการพระราชดำรินะครับ
ครับนายครับ
ชัยพัฒนาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับพวกเราชาวอำเภออ่าชุมพลบุรีด้วย ก็วันนี้ลาท่านผู้ชมไปคลิปนี้นะครับ ด้วยเวลาเท่านี้เพราะว่ามืดค่ำนะครับกำตาแล้วเพราะฉะนั้น ลาท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ
มันจะจบตากันแล้ว